จริงๆนะคะเจ้าฟังจากเสียงก็รู้แล้วนะคะ
มา ถึงตรงนี้หนูขอเล่นแบบแบบซุปเปอร์เล่น
โอ้ยหนูโดนยิงกลางหลังค่ะ อือหือวายหนุ่มๆหนุ่มหายไปได้หมด โอ้ยหนุ่มๆมาแล้ว โอ้ยหนุ่มยิงเขาตายอะ เอ้ยจะเป็นเสียงผู้หญิงที่ไม่เป็นผู้หญิงเอาซะเลย มาเลยค่ะ หนูพร้อมสู้ค่ะ หนูพร้อมปะทะนะคะ บอกเลยค่ะ อือหือเนื้อแน่นๆทางนี้หนูหนูชอบค่ะ หนูยิงโอ้โห เห็นฝีมือหนูไหมคะ หนูเก็บพวกมันหมดแล้วค่ะ
พ่อระวังรถไฟ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ฮะ รถไฟไหม้
รถไฟ
รถไฟไหม้เหรอคะ
รถไฟมันจะมาแล้วพ่อยิง ยิง
ได้ค่ะ บอกเลยว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะชาตินี้ชาติหน้ายังไงก็ได้ค่ะ ปืนพกกลนะเคยเห็นไหมคะ ฮะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะคะเรียบร้อยกากากะ โคตรเมื่อยนิ้ว วิรถอะไรอ่ะอ้วนตุ้มโป้งเลย อุ้ยตายแล้วมีคนตะแก่กระตกลงมา ฉันไม่ชอบคนแก่ ฉันชอบผู้ชาย
ดาดา
ขอคนหนุ่มๆหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยนั่นมันจรวดหยุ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 ด แบ่งกันคนละปืนใจเย็นๆอุ้ยหนูจะยิงเครื่องบินตรงนี้ให้หล่นหมดเลยนะคะ แต่เคยสงสัยไหมว่าฮอนี่มันลำไม่ใหญ่นะคะ มันไม่มีใครอยู่ในนั้นด้วยมันขับบังคับได้ยังไง ดูดีๆสิคะ เห็นไหมคะ ไม่มีใครอยู่ในฮอนะฮะ
จริงจริง พ่อจริงพ่อมันจริง
มัน มันขับได้ไง มันมันผิดกฎธรรมชาติมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่แล้วทำไมหนูตาย
เฮ้ย หลบไป โอ้ย เครื่องบินบ้า
พ่อ
สุดยอดค่ะ
ไม่นะ
เฮ้ย หนูเกือบโดนยิงค่ะ
หนูไม่ยิง
อุ้ย หนูเกือบโดนอีกแล้วค่ะ
ขอขอขอ
ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะนะคะ หนูมีลูกกระสุนอยู่ยี่สิบสองนัดค่ะ แล้วหนูก็มีสิทธิ์ที่จะใช้มัน
ขอ
บึ้มเลยนะคะ บึ้มเลยนะคะ อุ้ย หนูโดนยิง ตายแล้วเต็มลูกตาใบหน้า อุ้ยใบหน้าสวยๆของหนูต้องเป็นบาดแผล
อ้า
บึ้ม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 โอ้ยหนูโดนรถถังทับวิตายแล้วไม่ได้หรอก อย่างนี้ยอมไม่ได้ค่ะยอมไม่ได้ค่ะ
โอ้โห บัก
เกิดอะไรขึ้นเหรอเก็บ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 กระลูกกระสุนปืนของเธอไปเลยนะคะ
บัก
ตอนนี้หนูเหลือศูนย์ตัวค่ะ อย่ายุ่งอย่ายุ่ง ให้มันฆ่าหนู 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 บอกให้มันฆ่าหนู มันมาแล้วค่ะ
เอา
รู้จักปืนพกกลปะคะ นี่แหละค่ะ บอกเลยว่าเมื่อยนิ้วมากๆเลยนะคะ
หนูช่วยอยู่ หนูช่วยอยู่
นิ้วแทบถลอกค่ะ
หนูช่วยอยู่
มันมาอีกแล้วค่ะ ทำใจดีๆนะคะ
เอ้ ย
ปืนพกกลค่ะ โอ้โห เสียงจอยที่บอกเลยนะคะ ปุ่มปุ่มลูกยางกระเด็นกันหลุดออกไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าปืนพกกล <laughs> ไม่ พังสิวะ โอ้ยพังพอดี
กว่าจะพังอุ้ย
โอ้มันมาอีกคันแล้วค่ะมันมาอีกคันแล้วค่ะใจเย็นๆโอ้ย
อ๋อด้วย
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนยื้อไว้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 นั่นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีแล้วดีแล้ว เออนั่นแหละยิง
พ่อระวังระวังให้หนูหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่อืมสุดยอด โอ้ยโคตรเหนื่อย
หนูบดอ่ะกระสุนปืนกลบดเลยอ่ะ
นี่ก็หมดเหมือนกัน อืมเรียบร้อยค่ะ เฮ้ย
หนูกระสุนหมดเลยอ่ะปืนกล
บอกเลย
สงสัยต้องได้หลีเสียงแล้วอ่ะ
โอ้ย ปืนพกกลนี่ ไม่เป็นไรค่ะ เก็บแล้วก็ระเบิดแล้วก็เคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงให้หมดเลยนะคะเคลี้ยงเลยค่ะมีสามสิบลูกค่ะเคลี้ยงเข้าไปค่ะเคลี้ยงค่ะเน้นย้ำว่าเคลี้ยงอ่ะเคลี้ยงเคลี้ยงสิเคลี้ยง เอาเลเซอร์ไปด้วยนะคะ อ้าย อุ้ย ขอโทษค่ะยังไม่เสร็จเอายิงมาสิคะยิงมาสิคะ ยิงมาเลยค่ะถ้าเป็นตัวผู้หญิงผมจะทำเสียงแบบนี้นะฮะ อุ้ยหนูจะเอาปืนไฟจะเอาชุดก็หนูจะเอาหนูจะเป็นไอรอนแมน Iron Girl ค่ะเอา
ไอ้เลิศ
วิตายแล้วหนูขอโทษรถพังโอ้ยชุดเกราะพัง <laughs> ยังไม่ถึงห้าวิเลยมั้ง <laughs> ที่ที่ของชุดเนี่ย <laughs> ใส่ชุดไม่เกินห้าวิอะพันพังแล้วอะ
พ่อ รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
เคลี้ยงระเบิดสิคะเคลี้ยงระเบิดสิคะเคลี้ยงค่ะเคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงค่ะเฮ้ยชุดเกราะไอรอนแมนหนูจะเอาหนูจะเอา
พ่อพ่อ
อย่านะอย่านะอย่าได้หนีไปไหนนะหนูจะเอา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  วิหนูได้แล้วค่ะ รอบนี้จะไม่เป็นเหมือนรอบที่แล้วค่ะหนูมั่นใจ เร็วๆค่ะเร็วๆเร็วๆค่ะเร็วๆช่วยด้วยค่ะ
แล้วเก็บปืนหนูเพื่อ
ช่วยด้วยค่ะ
ไม่ต้องช่วยแล้วมีกัปตันอะ
ยิงอยู่ค่ะ กระโดดค่ะ ยิงค่ะยิงอันมาอันน่ายิงอยู่
ยิง
ยิงอยู่ค่ะยิงอยู่ค่ะ
ยิง ยิง
ยิงจนเหนื่อยแล้วนะคะ
ยิง
ปุ่มพังแล้วนะคะ <laughs> จะยิงอะไรนักหนาคะปุ่มปุ่มพังแล้วนะคะ สุดยอดค่ะ
ยิงให้ยิง
ยิงอยู่ค่ะยิงให้ยิงคุณใช่ไหมคะ
ยิง ไม่ใช่ ยิงยิงยิง
ยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่เนี่ยยิงยิงอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ย
บอกให้ยิง
ก็ยิงอยู่เนี่ยนะคะเห็นไหมเนี่ยคะกระดึบกระดึบเนี่ย
ยิงยิงยิง ยิง
หยุดนะคะฉันคือ
ยิง
Iron Girl ค่ะ
ยิง
อำนาจการยิงของหนูหนูก็ยิงอยู่นี่ค่ะแหกตาดูบ้างสิคะเนี่ย
ยิง
ยิงค่ะยิงลูกใหญ่ก่อนเลยค่ะหนึ่ง
ยิง
ยิงอยู่ค่ะยิงอยู่ค่ะหนู Iron Girl นะคะอุ้ยสายฟ้าหนูไม่ชอบค่ะหนูไม่ใช่ญาติกระทอ
เอะ
ยิงสิคะยิง
บอกให้ยิง
ยิงอยู่ค่ะ
ยิง
หนูยิงอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอคะ
ยิง ยิงมันไม่ใช่ยิง
ยิงอยู่เนี่ยหนูก็ยิงอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ
ยิงมัน
ก็ยิงเนี่ยครับ
ยิงมัน
ตรงนี้มันไม่มีมันเนี่ยค่ะตรงนี้มันมีแต่ยานเนี่ยไอยานเนี่ยอุ้ย
ยิงยาน
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวออก
ยิงยิงยิงด้านล่างยิง
เอ้ยอย่าขึ้นไปทำไมออกมา
แอบ
มันกำลังจะพังแล้วบอกแล้วนะบอกแล้วนะคะ
ยิงยิงมัน
ยิงอยู่ค่ะไม่เห็นมันเลยค่ะอยู่ตรงไหนครับมัน มีแต่เรือดำน้ำเนี่ยค่ะ
ยิงด้านล่างอ่ะ
มีแต่เรือ
ยิงด้านล่างอ่ะ
เนี่ยเนี่ยหนูเห็นเรือดำน้ำของลุงก็อยู่เนี่ยค่ะ
รู้แล้วลุงอะไร ยิงนี่
ยิงยิงอยู่
ยิงให้เร็วที่สุด ยิงให้เร็วที่สุด
ยิงอยู่เคลี้ยงระเบิดลงไปมั่งดิ
ยิงมันให้เร็วที่สุด
เคลี้ยงเคลี้ยงระเบิดลงไปมั่งดิเคลี้ยงระเบิดลงไปมั่งดิเคลี้ยงดิเคลี้ยงเคลี้ยงเออนั่นแหละระเบิดจะหมดแล้วเคลี้ยง
ยิงมันให้ไปให้เยอะที่สุด
เคลี้ยงเคลี้ยง โอ้ยฉันโดน โถ่เอ้ย
ยิงมันให้เยอะที่สุดยิง ยิง
ใจเย็นดิใจเย็น
กระโดดยิง
สุดแบบแล้วเนี่ยใจเย็นดิ
ยิง ยิงยิงยิง
ใจเย็นใจเย็น
ปาระเบิดสิ
ตายแล้วโอ้โหสุดยอดจบแล้วจบแล้วโอ้โห โหเรือลูกเรือกระโดดแล้ว
บอกให้ยิง
เฮ้ย
ยิงมันดิ
แล้วคิดว่าที่ทำอยู่นี่ไม่ไม่ใช่ยิงมันหรือไงโอ้ยเหนื่อยเลยค่ะแต่สู้ตายนะฮะ
ก็ทำไมพ่อไม่ยิงมันอ่ะ
ก็บอกว่ามันไม่มีมันเห็นมีแต่เรือดำน้ำ
มันมันอยู่ในท่อท่อสีเขียวมันตกลงไปใต้น้ำแล้วอ่ะ ไม่เห็นเหรอ
พูดถึงอ่ะนี่นี่คือบ่อผลิตน้ำเขียวแฟนต้านะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้ <laughs> พอเฮ้ย
<laughs> ความลับ
ด่านสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ยหนูตายมาถึงก็ตายโอ้ยนั่นแข็งตาย <laughs> ยิงโอ้ย
ว่า ยิง ยิงมัน
โอ้ยตายอีกแล้ว
ยิงมัน
ผมสลวยสวยเก๋
บอกให้ยิงมัน
อ่า สตาร์ทก่อนเปลี่ยนตัวละครมั่งเปลี่ยนตัวละครกลับไปเป็นตัวผู้ชายคนเดิมเข้ามาแล้วพี่ลัมโบ้
ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันยิงมันยิง
ยิงอยู่ไหนมัน
ยิง
มันอยู่ไหน
อยู่ในตัวพวกนั้นน่ะ
เอายิงยิงลูกหมาไป โอ้โหอำนาจอำนาจการยิงคูณสองบอกเลยว่าหมาบุก หมาบุกสู้ชีวิตเขามีแต่ฉลามบุกสู้ชีวิตอันนี้เป็นหมาบุกสู้ชีวิตห้ามดื่มเกินวันละสองขวด ไม่รู้เกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ย ทำไมฉันไม่ขึ้น
<laughs> ไป
ไปดิไป เอาพร้อม
เอาจะเจอพี่แลมโบ้แล้ว
มาแล้วโอ้โห
เวอร์พี่แลมโบ้
โอ้โห เอาเอามาแล้ว
พี่แลมโบ้มาแล้ว
โอ้ฉันตาย เร็วๆยิงมันยิงมันสู้สู้สู้มันสู้มันเออนั่นแหละนั่นแหละดีมากบึ้ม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 
ปืนปืนพกทำอะไรมันไม่ได้ต้องระเบิด
มีจริงหรอก นานสุดยอด
เอ้ยมันได้มันมีปืนให้ด้วยนะ
ก็ไปเก็บสิครับ บอกเลยว่าโคตรเมื่อยเลยมึงอะ ไปเก็บมันเก็บปืนเก็บปืนดิเอาไม่เอาอะ เอาไหมเอาเอา โอเคไปสองร้อยไป สองร้อยละลาย สุดยอด
รักมัน
วิ่งมาสิ
หนูรักมัน
รักอะไร
หนูไม่อยากให้มัน หนูยังไม่อยากตายเพราะ มันจะหมด
เอ้ย
มันจะไม่
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆยิงมันเลย ยิงมันเลยยิงมันยิงมันยิงมันได้เลยโอ้ย
ทำไมกระสุนหนู
ฟรีที่ไหนไม่ฟรี เฮ้ยกระสุนหมา โอ้โหเก็บมันทุกอย่าง แบ่งกันสิ นี่ไง
ไปอะ
โอเคครับผมอันนี้ก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไหนอะ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเดวิลนะเดนนะครับผม
โอ้ย
เนี่ยครับผมอันนี้คือด่านสุดท้ายแล้วครับ
คนละสไตล์ละ
เอานี่ด่านสุดท้ายแล้วจริงๆอุ้ย
ไม่เห็นมีไม่เห็นมีพวกมนุษย์ต่างดาวเลย
ฮะมนุษย์มนุษย์ต่างด้าวเหรอ มีเยอะแยะเลยที่ด้านที่ที่ทำงานเนี่ยฮะพม่าลาวเขมรอีเอ้ยเอาเองบอกว่ามนุษย์อะไรนะมนุษย์ต่างด้าว
อ้า ย มนุษย์ต่างดาว
ต่างด้าว
ต่างดาว
โอ้ย ฉันโดนยิงมันยิงมันยิงมัน
บอกว่าต่างดาวพูดพ่อพูดว่าต่างดาวคนละดาวนะ
อ่าฮะต่างด้าว
เก็บ
โอ้ย ยิงมันสิ โหไม่ช่วยทำมาหากินเลยเว้ย
ไม่
เมื่อยมือนะ นี่เรายังมีภาคสามภาคสี่ภาคห้าภาคหกอีกนะเนี่ย ฮะรู้ไหมเราต้องเอาให้มันหมดนะเราต้องเอาให้จบนะ
ไม่อ่ะขี้เกียจอ่ะ
โอ้โหยิงมัน ถ้าไม่ยิงมันฉันจะให้เองยิงเอเลี่ยนนะ
ไหนอ่ะก็นี่ไงเอเลี่ยน
เนี่ยเอ
อะไร
โอ้โห
ไม่เข้าใจ
มัน มันแย่งฉันหมดทุกอย่างเลยสมแล้ว ตูม โอ้โหจะกระโดดลงไปฆ่ามันฆ่ามัน โอ้ยชีวิตชีวิตแสนสุดระลมทวย
ไงวะ
มา
กดสูตรไงวะล้อเล่น
ปัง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 ซักผ้า
แป๊บนึงกดสูตรแป๊บ
มันไม่มีสูตรเกมเนี้ย
ล้อเล่น ยิงเพื่ออะไรมันมีคนมา
เอานี่ไงครับ
พอได้ยินเอเลี่ยนสมใจอะ
อืม
เนี่ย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 
โอ้เอเลี่ยนมันชื่อสมใจเหรอหวัดดีสมใจ
โอ้
หวัดดีสมใจสมใจ
ย โอ้ ย
อุ้ยสมใจจะยิงปืนใส่เราสมใจ
โอ้
หยุดนะสมใจ
ย พอ
เอ้าเขาจะบอกว่าเอเลี่ยนมันชื่อสมใจโอ้ย
เลิกไปนะ เออไม่ใช่
มีสมใจและมีสมปอง
ได้ยิง
นี่นี่นี่
ได้ยินเอเลี่ยนสมใจ
สมปองคุณสมปองอ่านี่สมปองครับผมแล้วนั่นสมใจ
แล้วไหนสมขี้อ่ะ
อืม ใครจะดมขี้บ้าไปแล้วไม่มีใครเขาดมขี้หรอก
ก็สมปองไงเขาชอบดมขี้อ่ะ
อืม ว่าไปนั่น เออลูกกระสุนฉันหมดแล้วอุ้ยนั่นสมปองแล้วสมใจ
แล้วสมขี้อ่ะ
สมหมาย ได้ดมขี้เอ้ยเอ้ย
แล้วสม แล้วสมอาล่ะ
สำอางเหรอ
คนละอันเลย
เครื่องสำอางโอ้เขาเนี่ยเขาเอาเอเลี่ยนไปทำเป็นเครื่องสำอางเลยเนี่ยเพิ่งจะรู้นะ
โอ้ย
โอ้
พ่อทำไมทำไมปลาหมึกมันเหมือนเอเลี่ยนจังเลย
อันนี้มันแมงกะพรุน ไอเนี่ยเนี่ยเอเลี่ยนแมงกะพรุนเนี่ย
เอาแมงกะพรุนเหรอ
อืมเนี่ยแมงกะพรุน
<laughs> ผิดเวิร์ด
โอ้ยมันดูเป็นปลาหมึกตรงไหน
<laughs> ก็มันมีหนวดเหมือนปลาหมึกดิ
แมงกะพรุนก็มีหมึกเอ้ยมีหนวด เอ้ยแมงกะพรุนพ่นพ่นหมึก <laughs> จะเป็นยังไงถ้าแมงกะพรุนมันพ่นหมึกได้เหมือนปลาหมึกโอ้โหมีไฟฟ้าช็อตไม่พอมันจะมีหมึกพ่นอีกต่างหาก หาความยุติธรรมไม่ได้จริงๆเฮ้ย ยิง
มันเริ่มมั่วแล้วนะพ่อ
ไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อไม่เชื่อ ไปเอาส่งกระสุนไฟซะไปเก็บคุณ
เอ้ย หรือว่าสมปองคือปลาหมึกสมชายคือปลาหมุก
โอ้ยพูดให้มันชัดๆสิ
ใช่สมปองคือปลาหมุก
อะไร อ่าหมูหมึกหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งเงี้ยพูดดิ
กุ้งหมกหมูกุ้งหมกหมูกุ้งหมกหมู
เฮ้ยตายซะงั้น ยิงมัน โถ่เอ้ยสมปอง
สมชาย
สมหญิง
สมชาย
สมสมเกียรตินะ
สมชาย
สมหมาย
สมชาย
สมสมถุย ไอ้สมถุย เฮ้ย เดี๋ยวมาดิวิ่งมาดิ อุ้ยอันนี้สมน้ำหน้านะครับผม มีสมอะไรอีก คอมเมนต์ครับผมมีสมอะไรบ้างช่วยคอมเมนต์
สมขี้
โอ้ยช่วยกันยิงสิช่วยผมไม่ช่วยทำมาหากินเลยโอ้ยจะโดนอีกแล้วยิงมัน
ไม่หรือว่าสมทำมาหากิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วยิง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  ใจเย็นเย็นดิใจเย็นเย็นดิใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เอาเรียบร้อย สมคิดแล้วกันอะ
พี่คิดมาได้ไง
เอา พี่คิดเลดฟิลผมชื่อคิดเลดฟิล แล้วผม
คิดมาแล้วจ้า
คิดมากเหรอ
คิดจะตายแล้วจ้า
ไปเร็วๆยิงแบ่งกันยิงดิแบ่งกันยิงดิโอ้โห เราเราต้องกำหนดแล้วว่าเราจะยิงซ้ายหรือขวาฮะ
พ่อ สมสมขี้เห็น
พอแล้ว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 
ตัวน้ำตาลน่ะคือสมขี้
อืมนั่นสมเกียรติเลยนะ
ไม่อะ
เขาได้เกียรติ
มันคือสมขี้
เขาได้เหรียญกล้าหาญนะเขาได้เหรียญทองแทง
ไม่ใช่สมขี้
เฮ้ยใครเขาเอาขี้มาผสมเล่นกัน
สมขี้สมขี้ปะทะสมหมาย
หยุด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  พอแล้วพอแล้วเราจะหมุดเราจะหยุดมุกอันหน้าหน้าเบื่อของเราไว้แล้วพอ
แล้วถ้าเกิดเราเรายังไม่หยุดแล้วเราก็
อ่าเองเอาขี้ไหมนั่นแหละ
ทำเป็นสมชาย โอ้ เหม็น
มาได้แล้ว
เหม็นทะลุนอกจอเลย
มาได้แล้ว เองชอบขี้ขี้ไม่ใช่เหรอ เรียบร้อยกระโดดลงมาตายคู่เลย
เหม็นทะลุนอกจอ เอ้ยขี้มาแล้วขี้มาแล้ว
เอา
ขี้มาแล้ว
โอ้ยบอกเลยว่านี่คือ Metal Slug X นะครับผม X จริงๆ X จนมือเป็น X แล้วเอาแล้วว่ามาถึงดินแดนนะผม
คอหนูก็เป็น X มายานอวกาศมาแล้ว
นี่คือผู้นำของประเทศเรานะครับ <laughs> ถ้าเกิดเป็นผู้นำของประเทศเราแล้วถูกลักพาตัวไปแบบนี้ ผมมีคำถามแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะว่าคุณจะช่วยหรือไม่ช่วย
ประเทศเรา
หยุดอย่าพูดชื่อ ช่องกูไปเด้ช่องกูไปเด้ช่องกูไป นะครับนี่คือนี่คือนี่คือผู้นำเรานะครับถูกเอเลี่ยนจับไปแล้วคุณจะช่วยหรือไม่ช่วย
จากประเทศเรา
จากประเทศเราอย่าพูดชื่อ ช่องกูบินแน่ เอาลุงผมคืนมา ห้ามพูดชื่อห้ามพูดชื่อ
ลุง ลุง
อย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อ
ลุงจากประเทศเรา
เออลุงประเทศเรา
ชื่อลุง
สภาพช่องอื่นอ่ะเขาไม่โดนนะช่องนี้ละโดน เออลุงผมไปช่วยลุงแล้ว ถ้าเกิดเป็นผู้นำประเทศเราแล้วคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยกรุณาตอบคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้เอ้ยเอ้ย
ไม่ หนูไม่ช่วย ลาเล่น
เล็งคนอื่นบ้างดิเอ้ย เร็วๆเขาเป็นผู้นำเลยนะ
ไม่อะ
อืมเอาตัวลุงผมขึ้นมา ลุงเบน
ช่วงนี้ช่วงนี้ขอ
ยิงยิงมันสิไม่ใช่ยิงบนฟ้า
โอเคโอเค
โอ้ย ยิงมันไม่ใช่ยิงบนฟ้ายิงทำไมล่ะบนฟ้านะฮะ
เพราะว่ามันอยู่บนฟ้าไงมันมีอีกยานหนึ่งอ่ะมันยานใหญ่อ่ะมันอยู่บนฟ้า
หืม ก้าวหลบหลบ
ขี้เกียจหลบอ่ะ
บอกแล้วให้หลบอือหือ
หนูขี้เกียจหลบอ่ะ
โอ้โหปืนพกกลทำอะไรมันไม่ได้เลย
<laughs> มันเป็น มันไม่ใช่เจอ จี สิบแปดพ่อ เข้าใจไหมว่ามันไม่ใช่ จี สิบแปด
โอ้โหไม่เคยคิดว่าจะต้องมายิงเร็วขนาดนี้ก่อน
หนูใช้แค่นิ้วเดียวก็ทำได้นะ
เฮ้ยเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เอาเราก็แล้วเราทำไมเราไม่หลบ
หนูหลบ
ช่วยใครใครก็ได้ก็ช่วยบอกผมทีว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่หลบ
แต่หนูไม่ได้หลบนะ
โอ้โคตรเหนื่อยเลยเออนั่นแหละยิงยิงยิงอย่างเงี้ยนะก้าวกระโดดยิงอย่างนั้นแหละดีแล้ว ปืนพกปืนพกกลเออ โอ้ยชีวิต วายชื่อวายวาด ก้าวโดน
โอ้ยเมื่อกี้ไม่โด้น
โอ ย โดนเต็มตูดเลยเมื่อกี้
ขอ
เอาเร็วคนละคนละกระบอก ระวังระวังโอ้โหสุดยอดเก้า เจ้านี่แน่มาก เร็วๆเราต้องช่วยลุงของเราไว้ให้ได้ ลุงเรา
ชื่อลุง
ไม่ต้องพูดชื่อ
<laughs> ลุงตอโอ
พอแล้วพอแล้ว เราจะไม่เล่นอะไรที่มันเสี่ยงแบบนี้อีกแล้ว
อย่าเช่นลุง
เราสาบานด้วยสองนิ้ว
สามนิ้ว
อ๋อสามนิ้ว
<laughs> สามนิ้ววันเกียรติ
สามนิ้วประท้วงแบบ Hunger Game
<laughs> สามนิ้ว
เอาสี่นิ้วไปเลยอะเกทับ
<laughs> แล้วห้านิ้วอ่ะ
ห้านิ้ว you can't see me แล้วต้องมีเพลงด้วย ตุ๊ดตุ๊ดตรูน
ตืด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 
โอเค พร้อม ทหารมาช่วยเราแล้ว ทหารต้องออกมาปกป้องประชาชน แต่รู้สึกว่าประชาชนก็จะตายแล้วเหมือนกัน
แล้วก็ตายไปแล้ว
เอ้ยลืมไปว่าไม่ต้องยิงทหาร นี่ก็ยังจะยิงเขาอย่างเดียวเลย โอ้ย
ทหารบอกยิงทำไม
อืม ผมยิงเอเลี่ยนไม่ได้ยิงไหม โอ้ย ใครเอาเอาไมค์มาตั้งไว้แถวนี้ ผมนี่แหละครับ เอาไมค์ตั้งไว้ใกล้ๆ เพื่อที่จะให้เสียงผมชัดเจนที่สุด เอ้ย อย่าตะโกนเข้าไปนะ คนดูหูแตกเลยนะ หูแตกตายได้เลยนะ แค่นี้เราเล่นมาก็หัวแตก หู หูแทบจะแตกกันแล้วล่ะ เอ้ย เอ็งไม่ช่วยฉันยิงเลยอ่ะ
ไปขี้
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนตัวละครนะเว้ย เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนผู้เล่นนะ ถ้าแกไม่ช่วยฉันยิงแล้วก็
รู้ไหมทำไมถึงหนูไม่ช่วย
เพราะอะไร เพราะเอ็งเมื่อยนิ้ว
เพราะหนู ไม่ ถ้าหนูอยาก เพราะหนูไม่อยากช่วย
โอ้โห ช่างชั่วร้ายจริงๆ เฮ้ย พูดถึง เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะเอาอีกหนึ่ง อ่า นักแสดงของผมนะครับ ในสังกัดตัวช่วยนะผม มาช่วยเล่น เพราะผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมเมื่อยนิ้วมากเลย
อ๋อ ตอนนี้เขากำลังเล่น Blox Fruits อยู่ ถึง
ฮะบิ๊กฟุตโอ้โห
ซึ่งเวลตัน
เขาไปสู้บิ๊กฟุต
ไม่เขากำลังเขากำลังเล่นเกมที่เกม Roblox ที่มี map ว่า Blox Fruits
โอ้ย
ซึ่งซึ่งเขาอะเวลตันแล้ว
ทำไมเขาต้องเล่นรองเท้าด้วยล่ะลูกฮะ เฮ้ย รถถังมา
ไม่ช่วยแล้ว
หมาเหล็ก หมาเหล็กโอ้
ไม่ช่วยอะ
ช่วยกันเถอะ โอ้ ตาย
ได้ได้
เฮ้ย ตะลุง ตะลุง ไอ้นี่ บุเรโรชิ พลังขึ้นเต่า โอ้ย ฉันตายแล้ว ทำไมต้องเป็นฉันที่ตายอยู่เรื่อยเลย เฮ้ย ก้าวออกมา จบสักที จบสักทีเถอะ จบสักที
ทำไมไม่เห็นหนูเลยอ่ะ
นี่ไง โอ้โห จบสักที
อ้าวแสดงว่าเราช่วยลุง
จบ อ่าใช่ใช่
ได้แล้วเด็ก เอ้ยลุงมาแล้ว หรือปลาปลาปลาอะไรเอ่ยที่ใหญ่ที่สุดในในท้องทะเลผิดผิดผิดมันเป็นปลาที่ที่น้ำอยู่ลึกมากอยู่ลึกมากมาเลย <laughs> เจ๋ง พอจ้างมาแล้วพอจ้างมาแล้ว พอจ้างคนหนึ่งมาแล้ว พอจ้างมาแล้ว
เอียงก่อน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่จากคนช่องเดด้วย
ดูดิ
โอเคครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดทยูบาย สวัสดีครับ